คัมภีร์ที่มีมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเตารอตอินญิลของยิวของคริสต์เนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไข สามารถพิสูจน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมไบเบิลปัจจุบันนี้มีกี่ฉบับแต่ละฉบับก็มีข้อความไม่ตรงกัน เช่น First John นะครับบทที่ 5 ข้อที่7ก็ถูกตัดออกไปทั้งอายะหมายก็ทั้งข้อเลย ที่ว่าเป็นข้อที่ตรงสุดแล้วพระบิดาพระบุตรพระจิตอะไรเนี่ยถูกตัดออกไปจากฉบับ King James Version แล้วถ้าเราไปดูฉบับอื่นก็จะไม่เจอข้อนี้เลยถูกตัดออกไปทั้งข้อเลย ไม่ใช่คำตัดออกไปนะทั้งข้อเลยถูกตัดออกไปเนื่องจากได้พิสูจน์ในตอนหลังแล้วว่าในต้นฉบับภาษากรีกนั้นมันไม่มีข้อความนี้ข้อนี้อยู่ First John บทที่ 5 ข้อที่ 7เนี่ยอันนี้ตัวอย่างยกไปดู ถ้าไปดูฉบับ King James Version กับฉบับอื่นๆเนี่ยที่มาตอนหลังๆแล้วเนี่ยก็จะไม่มีแล้ว King James จะมีอยู่แต่ฉบับอื่นจะไม่มีแล้วบ่งบอกว่าต้นฉบับภาษากรีกเนี่ยมีข้อความบันทึกไม่ตรงกันและต้นฉบับภาษากรีกเนี่ยของพันธสัญญาใหม่เนี่ยก็ไม่รู้ใครบันทึกไล่สายรายงานไม่ได้หาสายรายงานไม่เจอไปถึงพระเยซูเลยเนี่ยไม่ต้องพูดอยู่แล้วไม่มี แล้วฉบับบันทึกภาษากรีกเนี่ยต้นฉบับภาษากรีกเนี่ยก็ไม่มีสายรายงานต่ออีกทีนึงอีกใครบันทึกเอาไว้จนกระทั่งสืบทอดมาถึงยุคเราไม่มีสายรายงานของตำราอีกทีหนึ่งของเรานี่มีสายรายงานไล่ไปถึงท่านนบีจากตัวตำราเนี่ยเป็นภาษาลายมือไล่ไปถึงท่านนบีและจากตำราเนี่ยมาถึงยุคเราเนี่ยก็มีสายรายงานอีกทีนึงอีกสองชั้นไม่มีศาสนาในมือแบบนี้ เมื่อไม่มีแบบนี้ก็จบครับคุณกลับไปหาต้นตอคุณไม่เจอแล้วว่าอะไรของแท้อะไรเป็นยังไงกันแน่เพราะฉะนั้นอิสลามเท่านั้นที่มีสิ่งนี้อยู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อัลไมดะห์ซูเราะห์ที่ 5 อายะที่ 13 พวกยิวพวกคริสต์เนี่ยได้ทำการบิดเบือนบรรดาถ้อยคำให้เฉออกจากตำแหน่งของมัน อันนี้คือสิ่งที่กุรอานได้ยืนยันเอาไว้ ท่านนบีพูดประโยคนี้เป็นคัมภีร์อัลกุรอานท่านนบีรับมาจากอัลลอฮ์ท่านนบีพูดประโยคนี้ท่านนบีอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ท่านนบีบอกว่าพวกยิวและคริสต์เนี่ยพวกเขาบิดเบือนคัมภีร์ของพระเจ้าของอัลลอฮ์นะครับเตารอตอินญีลเนี่ยบิดเบือนบรรดาถ้อยคำให้ออกให้เฉออกจากตำแหน่งของมันบิดเบือนด้วยกับการเปลี่ยนคำหรือไม่ก็เปลี่ยนความหมายเปลี่ยนคำไปเลยก็มีตัดคำออกไปเลยเอาคำอื่นมาแทนหรือคำเดิมแต่ว่าบิดความหมายไปเป็นอย่างอื่นคำถามมีอยู่ว่าท่านนบีเนี่ยอ่านเราเขียนไม่ได้แล้วท่านนบีเนี่ยไปรู้ได้ไงว่าคัมภีร์ของพวกยิวและคริสต์ถูกบิดเตารอตอินญีลถูกบิดท่านนบีไปเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหนท่านนบีอ่านเทียบไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเทียบมาบิดยังไงแบบไหนเป็นยังไงเขาจะไหมถ้าเราวิเคราะห์ในสมัยท่านนบีเนี่ยไบเบิลเป็นเล่มไม่มีนะไบเบิลแปลภาษาอาหรับไม่มีนะที่ท่านนบีจะมานั่งเทียบกันแล้วเวอร์ชั่นมันก็ไม่มีอยู่แล้วเวอร์ชั่นต่างๆมันก็ไม่มีความรู้ในคัมภีร์มันอยู่ที่บาทหลวงของเขาอย่างเดียวคนทั่วไปก็ไม่รู้มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมภาษาอาหรับเนี่ยก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้และจะกระโดดไปรู้ภาษาอื่นเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้แต่คำถามมีว่าแล้วท่านรู้ได้ยังไงว่าชาวยิวอ่ะเขาบิดเบือนเปลี่ยนคำพูดหรือเปลี่ยนความหมายคัมภีร์ของพวกเขาท่านนบีเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหนแล้วก็พิสูจน์เรียบร้อยเลยว่าเมื่อเวลาผ่านไปโดยเฉพาะในยุคของเราชัดเจนว่าคำพูดนี้เป็นจริงถ้าใครจะบอกว่านบีเนี่ยแต่งกุรอานมาเองข้อความนี้ท่านพูดได้ยังไงท่านไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับคัมภีร์ยิวคริสต์อะไรเลยแต่เรายิวคนละภาษาเลยท่านรู้ได้ไงมันถูกเปลี่ยนแปลงเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหนในสมัยท่านเนี่ยก็ยังไม่มีว่าเอามานั่งเทียบกันดูนะเหมือนกับสมัยเรามีหลายเวอร์ชันเอามาเทียบกันว่าเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมยกไปแล้ว King James Version First John บทที่ 5 ข้อที่ 7 ยังมีอยู่ แต่ฉบับอื่นๆ New Revised Standard Version New Revised Standard Version นู่นนี่นั่นฉบับเวอร์ชันต่างๆเอา1จอห์นบทที่5ข้อที่7หายไปเรียบร้อยแล้วไม่มีแล้วมันไม่มีการเทียบอะไรแบบนี้ในยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีรู้ได้อย่างไรว่าถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็ท่านนบีรู้จากอัลลอฮ์บอกไม่งั้นจะเอาความรู้จากไหนไม่งั้นจะเอาความรู้จากไหนนี่ความเขาเรียกความรู้ความมหัศจรรย์ในกุรอานในแง่มุมของประวัติศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์อันนี้ประวัติศาสตร์มีหลายแง่